เรามาดูนะครับพี่โซฟีนัทจะเดินในวงกลมนี้ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> สนุกใหญ่เลยน้องฟาเดียโอ้ยโอ้ย
ร้อนจังเลย บ้านก็แค่นิดเดียวน้องฟาเรียเราไปซื้อบ้านหลังใหม่กันดีกว่าไหมโอเคไปกัน บ้านหลังนี้เหรอ อืมเดี๋ยวพี่ไปถามเขาก่อนนะว่ากี่บาท พี่คะ บ้านหลังนี้กี่บาทเหรอคะ
บ้านหลังนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทครับผม
โอ้โห แพงมากเลย พี่มีเงินแค่ อ่ายี่สิบกว่าล้านเอง เฮ้ยทำไงดีอ่า
ยี่สิบกว่าล้านเลยเหรอครับอันนี้
ใช่
สองพัน เองครับ มีเยอะกว่าผมอีกครับผมผมขายแค่ สองพัน เองครับบ้านหลังนี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันมีแค่สองล้านบาทเอง
อันนี้ก็คือขาย สองพัน กว่าบาทเอง <laughs> จะซื้อไหมครับตกลงซื้อไหม
ไม่ซื้อดีกว่าค่ะ เพราะว่า
จะไปลองไปลองไปลองลองอยู่บ้านดูก่อนเลยครับลองไปขึ้นดูครับลองขึ้นเนี่ยบันไดก็มีครับเนี่ยบันไดนี่สร้างมาเห็นไหมครับบันไดก็สร้างมาสบายๆให้เด็กขึ้นเลยไหมครับนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้มีสไลเดอร์ด้วย โอ้ย
พอเรียเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บ้านหลังนี้สวยนะคะ แต่มีราคาที่ถูกกว่านี้ไหมคะ พอดีฉันมีแค่ห้าพันเองอะค่ะ
ได้ครับห้าพันก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทไม่เอาเลยเอาห้าพันครับถือว่าลูกค้าเป็นคนฉลาดมาก
บ้านหลังนี้มันใหญ่เกินอะค่ะอยู่ไม่อยู่แล้วค่ะ
เอาครับ คุณลูกค้าครับ
ค่ะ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 
ตกลงตกลงคุณลูกค้าจะซื้อไหมครับบ้านหลังนี้ครับผม
เอ่อมีบ้านหลังอื่นขายอีกไหมคะ
ผมเหลืออยู่หลังเดียวครับนี่ราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเองครับ แต่คุณลูกค้ามีตั้ง ห้าพัน นะครับคุณลูกค้ายังเหลือตังค์อีก สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทอีกนะครับ
มีแค่สองพันเองไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
อ๋อแล้วตกลงไม่ซื้อครับผม ลองไปดูครับเนี่ยตื่นเช้ามาสมมติคุณลูกค้าขึ้นทางนี้นะครับลงกับคุณน้องได้ทางคนละทางกันเลยเอาลองลงดูพร้อมกันเลยครับเอาขึ้นไปเลยครับ ลองขึ้นดูครับอ่านี่ หลังนี้คุณลูกค้าอยากจะมาซื้อบ้านหลังนี้ครับ
ไม่รู้สิคะ
บ้านหลังนี้ก็ขายถูกหลังนี้ขายพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันเองเหรอคะ
ใช่ครับผมนี่ก็ตื่นเช้ามาก็นี่คือทางขึ้นครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปโรงเรียนขยันหมั่นเพียรอ่านเรียนวิชาและนี่ก็ทางลงครับ ลงมาเลย
โอ้แต่ตรงนี้มืดจังเลย
วิ่งเห็นไหมครับนี่
หรือว่าจะอยู่บ้านหลังเก่า ก็ได้ก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่นั้นก็ได้
ตกลง อ๋อซื้อบ้านหลังใหญ่ตกลงเอาบ้านหลังใหญ่นะครับ
กี่บาท
สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
เอาไปห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอเคไม่ต้องทอนนะครับที่เหลือทิป อ๋อต้องทอนนะครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวทอนให้ อ๋อหนูน้องจะนั่งชิงช้าครับ เราเคยเห็นแต่หนูติดจันนะครับเรามาดูนะครับพี่ซอฟินนั้นจะเดินในวงกลมนี้ได้หรือเปล่านะครับเดินมาเลยครับพี่ซอฟิน ไม่มีก็โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโยกกันนะครับโยกโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆใส่เสื้อเหมือนกันเลยครับสองคนพี่น้องนี่เสื้ออะไรครับเนี่ย อ๋อ Little Mermaid น้องฟาเรียสนุกใหญ่เลยเอาเอ้ยเอ้ยหนึ่งโอ้นะครับตอนเด็กๆเราก็มีไหมเราตอนเด็กๆไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะ <coughs> สนุกใหญ่เลยน้องฟาเรียโอ้ยโอ้ย <laughs> อืมโอเคเนาะเราก็ลากันไปเท่านี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าของเล่นเราก็มีเล่นเดี๋ยวจะได้เล่นกันเต็มๆเนาะโอเคครับน้องฟาเรียจ๋า โอเคเราเราก็ลากันไปแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กด
อ่ะอ่ะอ๋อไม่ไม่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบอ๋อ อ๋อ เอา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  โอ้ยวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับเอาสไลเดอร์มาพร้อมกันสไลเดอร์มาพร้อมกันหยุดก่อนพร้อมป้าบ้าบอกว่าพร้อมกันลูก เอาลงมาพร้อมกันนะเดี๋ยวป้าบ้านับนะ หนึ่งสองสามไปเลย โอ้ ลงมาแล้วก็แยกทางนะครับ